กระสังเลี้ยงปลาครับ นี่คือน้ำโขงครับ ท่าบ้าน ท่านครพนมครับ เขามีกระสังเลี้ยงปลาแบบนี้แหละครับ ไปเป็นแนวยาวไปเลยครับ นี่คือริมน้ำโขง นี่คือฝั่งโขง นั่นคือชาวสวน สูบน้ำโขงขึ้นมาลดผักผัก มองเห็นอยู่ฝั่งโขงด้านนู้นนะคือประเทศลาวครับ นั่นคือลาวครับ น้ำโขงที่เพิ่นเอิ้นน้ำโขงน้อยครับ ที่ฝั่งน่ะคือเห็นอยู่น่ะก็คือประเทศลาว ก็คือดอนปลาแดกครับ ถ้าภาษาคนไทยเอิ้นคือเกาะแก่งตามลำน้ำเกาะแก่งลำน้ำตามลำน้ำโขง อันนี้เป็นทางจักรยานครับ ที่เพิ่นสร้างไว้รองรับ พวกที่ปั่นจักรยานจากนครพนมมาธาตุพนมนะครับ เดี๋ยวไปทางนั้นคือด้านทิศเหนือครับ ทิศเหนือนี่คือไปนครพนม ถ้าหันไปทางนี้ก็คือทางทิศใต้ครับ ไปธาตุพนม อันนี้แม่พรเพิ่นมาเก็บหมากม่วงครับ หมากม่วงต้นนี้แหละที่เอาไปเฮ็ดหมากม่วงอันนี้ เฮ็ดเฮ็ดข้าวเหนียวมูนมื้อนั้นน่ะ
แซ่บมันหอมได้อาญาเอ้ย เอาหน่อยโพด
ที่บอกว่าสวนน้องชายอยู่ริมฝั่งโขงนะครับ ว่าสิมาปลูกผักเก็บผักอยู่นี่ล่ะไปขายเองเก็บเองขายเองปลูกเอง ขายเอง
มาเด้อปีหน้าแม่มาเฮ็ดนะ หนามานั่งบ่มาเบิ่งนั่งเบิ่งกันบ่
โอ้ยจะแม่นสั่นกล้องก็ดี
ฮะ
กล้องนี่ก็จังแม่นสั่น
มาเอาน้ำบ่กินบ่
เออ
มาเอาน้ำเมื่ออาบเมื่อใช้
เก็บเองขายเองไปขายตลาดเรณู
ประธาน มันแดง ก็ข้าก็กระโดด
แม่พ่อนนี่บ่มีหยังดอกมามองหาแต่หมองม่วงน้องอยู่นี่ล่ะ โน่นนะครับหมองม่วง
มาบ่ได้เย็บแขว
มักม่วงหยังอะถามบ่น้องชายบ่ฮู้จักเลย มันบอกว่ามักม่วงผสมมักม่วงกลายพันธุ์ว่าซั่นนะ
แซ่บได้
เออ แม่พรเอาไปบ่มละเฮ็ดนั้น ข้าวเหนียวมูนแซ่บว่าซั่น ข้าวเหนียวมูน มักม่วงครับ มักม่วงกลายพันธุ์
กระเทินนะป้า จ้ะไม่ก็กระเทินอ้ายเอ้ยต้องไปต่อ ไม่จะเก่ามันหลายๆจะว่าไปใช้เบิด เครื่องแล้วเลย โอ้มันเป็นน่ะแต่เก่าน่ะไทยดอนขามมาได้แล้วมีแต่ไทยดอนมาไปกิน มาเอา หมอนี่เรื่องพระพาเอ้ย พ่อพ่อไปไม่ได้จะแม่ เปิดบ้านพ่อแหละม่วงอร่อยอามาเป็นเข่งนึงม่วงมันอยู่กันหน้า โอ้เพิ่นเก็บมานะ มันแก่แล้วบ่เพิ่นเก็บเนี่ย โอ้มันเก็บมันเก็บแซ่บแล้ว โอ้บ่ได้ไปซื้อซื้อ เถื่อส่วนไปกับบ่ไป ไปเบิ่งเอาน่ะแม่เราว่ามันกิน
เจ้าเก็บหยังแหละอาญาน่ะ
หญ้าหลาย น้องเจ้าก็ลงเจ็บแอว
มาอันนั้นบ่
นี่แหละคือสวนริมโขงครับ ชาวสวนปลูกเองขายเองเอาไปขายตลาดเรณูครับ
ขายเจ้าขายอันนี้เด้อสวน
ก็ได้แค่มือละ ได้มือจักร้อยละย่าเฉพาะของในสวนนี่
มือละสี่ห้าร้อย
ได้มือละสี่ห้าร้อยบ่ขาดมือ และสวนริมโขงแปลงนี่ไผอยากซื้อก็มาเด้อครับเด้อ
ขายเด้
อบรรยากาศดี
อืม
สวนริมโขง
เนื้อที่เท่าไหร่นี่
สองงานสองอันนั้นสองงาน
สองงาน
สองงาน
พิกัด ริมฝั่งโขง ตรงข้าม กับสถานีตำรวจ หลักศิลา ใครต้องการอยากอยู่ริมโขงก็มาครับมาติดต่อได้